ครับ สวัสดีครับพี่ มาชมงานไม้ครับผม ต้นพุดผาครับผม ต้นนี้สวยมากครับ ขนาดกำลังดีเลยพี่ ไม้สวย ต้นนี้มันนั่งอยู่บนหินครับผม เป็นหินแล้วก็เป็นรากขึ้นมาตรงนี้เลย นี่ครับฐานราก สวยครับ กิ่งนี้เอ็นด้วยครับผม บิดเอ็น ใหญ่อะพี่ โคนใหญ่มากเลย นี่ครับ โคนคืบหนึ่งอะพี่ คืบเต็มๆเลย อ้วนด้วย ไม้หนักมากครับผม ฐานรากสวย ครับ ต้นนี้ราคา สองพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับพี่ ใครสนใจก็จัดเลยครับผม ไม้สวยเริ่มหายากแล้วพี่ เพราะคนล่าเยอะครับช่วงนี้ <laughs> ครับ ก็ต้องเดินไกลครับผม เวลาไปล่า กว่าจะเจอไม้ลีลา ครับ สนใจทักมานะพี่ สองพันเก้าร้อย รวมส่งครับผม